แปลออกแล้วปริศนาพระอาจารย์ชัยชนะ สวัสดีครับสมพร Channel ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะหนูจะนำ2เรื่องราวปริศนาที่เป็นปริศนาเก่าแก่ปริศนาโด่งดังนะครับ มาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมนะครับปริศนานะครับ วัดศรีอุทุมพรจังหวัดนครสวรรค์นะครับปริศนาที่ออกช่องทีวีนะครับ ช่องเขียวบ่อยมากที่สุดเลยนะครับสำหรับผู้ที่ติดตามนะครับท่านผู้ชมครับ สำหรับนะครับปริศนาของนะครับนครสวรรค์นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งปริศนาที่เก่าแก่และน่าจับตานะครับเป็นอย่างมากสถิตินะครับ ก็ถือว่ามาดีทีเดียวนะครับ 94% นะครับ คำว่าปริศนาด้านหน้านะครับ ผมก็จะมานะครับสรุปในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ ก็คือจากการวิเคราะห์ปริศนาวัดศรีอุทุมพรนะครับ มีคำว่าหงส์กับเต่านะครับนี่นะครับ แล้วก็นะครับขึ้นบนนะฮะท่านผู้ชมครับ ผมก็สรุปออกมาเป็น 657 นะครับ แล้วก็ 756 นะฮะส่วนนะครับ ด้านนะครับอักษรนะครับด้านล่างก็คือปลา3ตัวนะครับลงล่างนะฮะผมก็แปลออกมาได้เป็น 35 นะครับ แล้วก็ 53 นะฮะ ต่อมานะครับ ผมพามาดูนะครับเป็นปริศนาเกี่ยวกับนะครับคล้ายๆตัว อักขระตัวเลขกันบ้างนะครับสำหรับคล้ายๆอักขระตัวเลขนะครับ ก็ถือว่านะครับสถิตินะครับ ก็คิดเป็นนะครับร้อยละ 95% กันเลยทีเดียวนะฮะท่านผู้ชม มาดูในส่วนของด้านหน้ากันก่อนนะครับ จะเห็นว่านะครับด้านหน้าจะเหมือนกับ 7 4 5 นะท่านผู้ชม แล้วก็จับสลับเป็น 5 4 7 นะครับ แล้วก็ ในชุด 2 ตัวนะครับ ก็จะมี 97 นะครับ 79 นะฮะ เดี๋ยวนะครับผมพามาดูในส่วนของด้านหลังก็คือเหมือนกับ 38 แล้วก็ 003 นะครับ เอาละครับมาดูนะครับไฮไลท์ที่สำคัญในคลิปวิดีโอนี้กันเลยนะครับ ก็คือปริศนานะครับพระอาจารย์ชัยชนะนั่นเองนะครับสำหรับปริศนานะครับ ก็ถือว่านะครับผมแปลเข้าแล้วนะครับ3งวดซ้อนแล้วนะครับ จะ งวดที่ 3 จะมาหรือไม่นะครับท่านผู้ชมครับงวดนี้นะครับเป็นงวดที่ 3 นะครับท่านผู้ชม ครั้งที่แล้วนะครับผมแปลตรงเข้านะครับ ก็ถือว่าเข้า 797 นะฮะก็ถือว่าได้ตัวเลขเข้านะท่านผู้ชม ต่อมานะครับปริศนา ในนะครับวันที่1นะครับมีนาคม 2565 นะฮะท่านก็ให้มานะครับคำว่า พันล้านนะฮะ มองดูดีๆนะครับ ตัวเลขอาจจะซ่อนอยู่ข้างในนะครับ ก็เป็นไปได้นะครับ อันนี้ก็ แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละบุคคลเลยนะครับนี่นะครับ ผมก็นะครับสรุปออกมาตามที่มองเห็นนะครับ ในส่วนของตัวเลขนะครับ แล้วก็ ตัวอักษรนะครับที่ผมจะสรุปออกมานะฮะท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ สำหรับนะครับคำปริศนาคำนี้นะฮะ ที่ผมสรุปออกมานะครับ ก็คือได้1นะครับแล้วก็0 0 0นะครับแล้วก็0 0 0 1นะครับแล้วก็มี 2662นะครับในส่วนของตัวลอลิงนะครับแล้วก็ตัวไม้โทนะครับจะสังเกตดีๆนะครับจะเป็นเหมือนกับตัวนี้เลยนะครับแล้วก็จะมี 6 7นะครับในส่วนของนอหนูแล้วก็ 76นะฮะทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นเรื่องราวข่าวสารเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับแชร์ไปยังแพลตฟอร์มอื่นนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดลูกกระดิ่งเลื่อนขึ้นไปคำว่าทาง